สวัสดีค่ะวรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้จะมาพูดเรื่องสมุนไพรที่ ยากมากตัวหนึ่งเลย คือ วันนี้เราจะพูดเรื่องหัวยาข้าวเย็นนะคะ ซึ่งถ้าพูดว่าข้าวเย็นเนี่ยมันจะแบ่งเป็น2อย่าง คือข้าวเย็นเหนือกับข้าวเย็นใต้ที่เราจะคุ้นกันมาก แล้วก็สมุนไพรที่เรียกว่าหัวยาข้าวเย็นเนี่ย เข้าตำรับยา100กว่าตำรับมาตั้งแต่โบราณ แต่ การที่จะฟันธงว่ามันคือพืชชนิดไหนเนี่ยกลับเป็นเรื่องที่ยากมาก แล้วเราใช้เวลาอันนี้เข้าวันที่3แล้วค่ะที่จะพยายามค้นหาข้อมูลของเขา คือเราจะไปอ้างแค่ว่าตำรับนี้ใช้หัวยาข้าวเย็นเหนือหัวยาข้าวเย็นใต้แล้วจบ มันไม่จบ เพราะอะไรเพราะว่าถ้าใครลอง search ในเน็ตก็แล้วแต่ search หรือยังไงอ่ะคือหาข้อมูลดูจะรู้ว่า ยากเหลือเกินที่จะฟันธงว่าในแต่ละตำรับที่ระบุว่าใช้หัวยาข้าวเย็นเหนือข้าวเย็นใต้เนี่ย เป็นต้นไหนกันแน่ ส่วนใหญ่นะคะณปัจจุบันเนี่ยการใช้หัวยาข้าวเย็นเหนือข้าวเย็นใต้ของแพทย์แผนไทยอ่ะ มักจะซื้อจากร้านขายยา ซึ่งเราคิดว่าน่าจะสั่งนำเข้ามาเกือบทั้งหมด แต่ก็ไม่รู้นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้จะพาตามรอย เรื่องเกี่ยวกับหัวยาข้าวเย็นเหนือข้าวเย็นใต้แล้วก็ ที่มาที่ไปเท่าที่เราจะพอค้นหาได้นะคะ อาจจะนานนานพอสมควรเลยแหละเพราะว่าก็อยากจะ แยกออกมาให้ละเอียดที่สุดเท่าที่เราพอจะค้นคว้าได้นะคะ อันดับแรกเลย เราจะค้นหาดูว่าในหนังสือเล่มไหนที่พูดถึงเรื่องของหัวยา ข้าวเย็นบ้างนะคะเรามาเจอเล่มแรกคือเล่มนี้ค่ะคัมภีร์สรรพคุณยาไทยจากฉบับใบลาน เล่มเนี้ย พิมพ์เมื่อปีพ.ศ. ช้านิดนึงนะคะใจเย็นๆพ.ศ. เท่าไหร่คะ2516 2516นี่คือรวบรวมมาจากคัมภีร์ใบลานอีกทีหนึ่งนะคะ พูดถึงข้าวเย็นเอาไว้เพียงเท่านี้ คือ 1 ข้าวเย็นโคกแดง ต้นแก้ ชินโรค5ประการ ใบแก้ไข้เหนือและสันนิบาต ดอกแก้พิษงูเห่า ผลแก้ลมและริดสีดวง หัวและรากแก้พยาธิในท้อง ยาข้าวเย็นโคกขาว ต้นแก้พิษงูดิน มีรูปดังจิ้งเหลน ใบแก้ฟกบวม ดอกแก้มะเร็งและคุดทะราด ผลแก้อัณฑะอุ้ง รากและหัว แก้คุณผี แก้คุณผี เราจะเห็นว่าตำราเล่มนี้ซึ่งเอามาจากคัมภีร์ใบลานอีกทีนึงนะคะ เขาจะระบุเอาไว้ว่าข้าวเย็นน่ะจะมีข้าวเย็นโคกแดง และข้าวเย็นโคกขาว เห็นอย่างเงี้ยก็รู้ได้เลยว่าตำราเล่มเนี้ยอิงการใช้จากหมอพื้นบ้านในไทยนะคะพอใช้คำว่าข้าวเย็นโคกเดี๋ยวจะพาไปดูแต่ละชนิดเท่าที่จะพอสืบค้นได้นะคะว่าเป็นสายพันธุ์ไหน เพราะฉะนั้นข้าวเย็นโคกยังมีขาวมีแดงอีก ขาวและแดงนี่คือแยกตามสีของเนื้อนะคะ ก็จบไปหนึ่งเล่ม เรามาดูต่อที่ตำราเล่มที่2นะคะ ไม้เทศเมืองไทย ซึ่งตำราเนี้ยจะถูกเอามาใช้อ้างอิงอยู่บ่อยๆนะคะ เขาจะสะกดด้วยเข้าเย็นเหนือ เข้าเย็นใต้ เขาระบุเอาไว้2วง เล็บดำ <laughs> น่าอายจัง วงข้างบนนะคะ วงข้างบนเนี่ย อันนี้คือวงที่เดี๋ยวจะแตกออกไปเป็นค้อนกระแตนะคะ เป็นวงกะเพรา วงที่2เนี่ย อันเนี้ยจะเป็นวงข้าวเย็น วงข้าวเย็นเหนือนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมีย่อยเป็นวงกลอยอีกวงหนึ่งนะคะ เขาระบุเอาไว้ว่าข้าวเย็นเป็นไม้เลื้อยชนิดลงหัว ต้นเป็นเถามีหนาม ใบโตคล้ายจำพวกยั้งหรือกอย ลงหัวเป็นสีแดงหรือน้ำตาลอ่อนๆ ขึ้นอยู่บนไหล่เขา บนป่าสูงทางภาคเหนือ ใช้ศีรษะก็คือใช้หัวปรุงเป็นยา เรียกกันว่าข้าวเย็นเหนือ แล้วก็ชื่อจีนนะคะ แปลว่าข้าวเย็นไทย อีกชนิดหนึ่งศีรษะหรือหัวก็เหมือนกันแต่เนื้อในสีขาวชนิดนี้ในประเทศไทยไม่มีเป็นยาที่ส่งมาจากแต้จิ๋ว ไทยเรียกกันว่าข้าวเย็นใต้ จีนเรียกว่า อันนี้นะคะ คือถ้าใครเคยใช้สมุนไพรข้าวเย็นเหนือข้าวเย็นใต้เนี่ย แยกกันด้วยสีง่ายๆเลยข้าวเย็นเหนือจะเป็นสีแดงข้าวเย็นใต้จะเป็นสีขาวตรงนี้ต้องจำไว้ให้ขึ้นใจเลยนะคะเพราะว่ามันจะมีผลเวลาที่ เราใช้สมุนไพรดัดแปลงหรือสมุนไพรเทียบเคียงที่เป็นไม้พื้นบ้านของเราอ่ะก็จะเทียบเคียงสีหัวตามนี้เลยถ้าสีแดงหรือสีออกชมพูก็ใช้เป็นข้าวเย็นเหนือถ้าเนื้อเขาเป็นสีขาวก็จะใช้เป็นข้าวเย็นใต้ถ้าในตำราเล่มนี้จะระบุแล้วว่าข้าวเย็นเหนือเนี่ยใช้ข้าวเย็นไทยที่เป็นลักษณะ พืชลงหัว ต้นเป็นเถามีหนามนะคะต้นต้องเป็นเถามีหนาม ใบจะเหมือนพวกยั้งหรือกอยยั้งหรือกอยเนี่ยใบจะเป็นคนละอย่างกันเลยนะคะนั่นก็แสดงว่าหนังสือเล่มนี้เขาใช้ทั้งสองตัว ใช้ทั้งพวกยั้งหรือที่เราจะรู้จักกันดีพวกยั้งพวกเขือง แล้วก็กลอย นะคะเดี๋ยวจะ พาไปให้ดูเพราะว่าที่ร้านเนี่ย จะ ไม่มียั้งแต่จะมีกลุ่มของกลอยให้ดู2ชนิดเลย ลงหัวเป็นสีแดงหรือสีน้ำตาลอ่อนๆขึ้นอยู่บนไหล่เขาและอันนี้เขาบอกว่าที่เรียกข้าวเย็นเหนือเพราะว่าพบมากทางภาคเหนือของไทย นะคะส่วนข้าวเย็นใต้ ข้าวเย็นใต้ไม่พบกับพืชชนิดไหนของไทยเลยสั่งนำเข้ามาจากจีนแต้จิ๋วอันนี้คือในยุคของสมัยหนังสือเล่มนี้นะคะโดยส่วนใหญ่ ข้าวเย็นที่มีลักษณะคล้ายคลึงกันในป่าตามเนินเขาในประเทศไทย ก็มีมาก แต่ของไทยหัวแข็งแกร่งกระด้างมากแพทย์ตามชนบท ขุดเอามาใช้กันและเคยส่งตัวอย่าง มายังกองเภสัชกรรมแล้วจึงเห็นว่า ไม่ใช่ของอย่างเดียวกันกับของจีน ชาวจีนที่เข้ามาตั้งร้านขายเครื่องสมุนไพรในประเทศเรามีความชำนาญมากเอาแต่ของแท้ๆมาขายเพราะยาข้าวเย็นทั้งสองนี้ใช้กันมากทั้งแพทย์แผนจีนและแพทย์แผนไทย เพราะฉะนั้นต้องยอมรับเลยว่าหมอพื้นบ้านตามภูมิภาคต่างๆของไทยอ่ะที่เขาเข้าตำรับข้าวเย็นน่ะเขาไม่ได้สั่งซื้อจากส่วนกลาง เพราะหนึ่งมันเดินทางยากสองมันมีราคาแพงเพราะฉะนั้นตำรับที่เข้ายาข้าวเย็นต่างๆในตามภูมิภาคอะค่ะส่วนใหญ่แล้วก็สมัยเมื่อก่อนเนาะก็จะใช้สมุนไพรตามแต่ท้องที่จะมี เว้นแต่ว่าในช่วงหลังที่เริ่มมีการสั่งยาจากส่วนกลางมากขึ้นทั้งข้าวเย็นเหนือข้าวเย็นใต้ส่วนใหญ่ก็จะสั่งมาจากต่างประเทศทั้งคู่นะคะ นายแพทย์ตำบลกล่าวว่าหัวข้าวเย็นทั้งสอง รสก่อยหวานเล็กน้อย แก้ตาแดงดับพิษในกระดูกแก้ประดงแก้คุดทราชตามที่ข้าพเจ้าเคยใช้และเคยสังเกตเป็นหัวยาที่มีรส มัน จึงใช้ในการแก้เส้นเอ็นพิการแก้น้ำเหลืองเสียอย่างที่เราเคยบอกสมุนไพรเนี่ยเขาแยกตามรสรสมันเนี่ยจะช่วยบำรุง แก้เส้นเอ็นนะคะบำรุงเส้นเอ็น ยาที่ใช้แก้กามโรคเช่นเข้าข้อออกดอก ฝีเปื่อยพังผุพองเป็นเม็ดผื่นคันก็ดี คือโรคซิฟิลิสนะคะเมื่อก่อนน่ะเขาจะเรียกว่าโรคกามโรคเข้าข้อออกดอกก็คือมีอาการปวดเมื่อยตามร่างกายแล้วก็ออกพุ ปะทุออกมาตามผิวหนังนะคะนั่นคืออาการเข้าข้อออกดอก ซึ่ง เมื่อไหร่ที่มีเข้าข้อออกดอกเราก็จะเห็นการใช้หัวยาข้าวเย็นเหนือข้าวเย็นใต้รักษาโรคนี้ทันทียาไทยโบราณทุกขนาน ต้องใช้หัวยาข้าวเย็นทั้งสองนี้เป็นยาหัวหน้าทั้งสิ้นอันนี้ก็จะเห็นได้ถึงความสำคัญของเขานะคะย้ำอีกทียาไทยโบราณทุกขนาน ต้องใช้หัวยา ข้าวเย็นทั้งสองนี้เป็นยาหัวหน้าทั้งสิ้นไม่ใช่ยาประกอบด้วยนะคะใช้เป็นหัวหน้าเลย อันนี้เขาก็เทียบสรรพคุณกับยาสมุนไพรยาแผนปัจจุบันของเขาในสมัยนั้นนะคะ ในหนังสือผลเกิดจากป่าไทยคือหนังสือ เล่มที่เก่ากว่าเล่มนี้ก็คือหนังสือผลเกิดจากป่าไทยกล่าวว่า หัวยาข้าวเย็นมักใช้ ในความประสงค์เช่นเดียวกันกับอันนี้ก็ยาฝรั่งของต่างประเทศนะคะ แพทย์ทางภาคอีสาน ใช้ยาข้าวเย็น7หัว ต้มเคี่ยวรับประทานแก้อัมพาต แก้ประดงได้ดีมากแพทย์จีนใช้ต้มเอาน้ำรับประทานแก้ร้อน ภายในแก้ปัสสาวะพิการ ชื่อที่เรียกกันในประเทศข้าวเย็นเหนือข้าวเย็นโคกแดง ยาหัวข้อค้อนกระแต หัวยาจีน หัวยาจีนปักเหนือ อันนี้คือชื่อเรียกข้าวเย็นเหนือนะ ส่วนข้าวเย็นใต้ ใช้เรียกข้าวเย็นโคกขาว ยาหัวข้อ ก็คือพูดง่ายๆว่าค้อนกระแตหรือข้าวเย็นโคกเนี่ยค่ะ จริงๆเนี่ยก็คือจะมีทั้งเนื้อสี แดงและเนื้อสีขาวซึ่งปัจจุบันน่ะเท่าที่เราพบอาจจะเป็นเนื้อสีขาวพอเป็นเนื้อสีขาวปุ๊บมันจะอยู่ในหมวดของข้าวเย็นใต้ ไปเลยนะคะ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ต้องขออภัยนะคะมันค่อนข้างยุ่งเหยิงแต่ค่อยๆสะสางไปทีละเปาะหาที่มาที่ไปเนาะ เล่มต่อไปนะคะคัมภีร์เภสัชรัตนโกสินทร์ของอาจารย์วุฒิวุฒิธรรมเวชอันนี้แกจะจัดหมวดตัวยาที่มีสรรพคุณเป็นยาแก้ประดงผื่นคันน้ำเหลืองเสียฝีหนองนะคะ แกพูดถึงยา หัวยาข้าวเย็นทั้งสองคือส่วนใหญ่แล้วจะต้องเอาเข้าทั้งสองนะคะ รสมันกร่อย หวานเล็กน้อยแก้โรคผิวหนังประดงผื่นคันน้ำเหลืองเสียกามโรคเข้าข้อออกดอก แผลฝีเน่าเปื่อยผุพองดับพิษในกระดูกแก้ปัสสาวะพิการแก้เส้นเอ็นพิการ นะคะอันนี้ก็คือสรรพคุณของข้าวเย็นทั้งสองจากอาจารย์วุฒิวุฒิธรรมเวช เรามาดูเล่มต่อไปนะคะสมุนไพรพื้นบ้านล้านนาอันนี้ผู้รวบรวมก็คือคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ พูดถึง หัวยาข้าวเย็นเอาไว้ว่ายาหัวกลุ่มนี้คือกลุ่มของวงข้าวเย็นเหนือนะคะชื่ออื่นหัวยาข้าวเย็น อันนี้ไม่ได้ระบุว่าเหนือหรือใต้นะคะ ก็ต้องดูว่าเนื้อหัวเป็นสีอะไร อันเนี้ย จะให้ดูว่า อันเนี้ยคือตัวแรกนะคะที่เป็น กลุ่มเขืองหรือกลุ่มยั้งเขาจะมีใบเหมือนกับใบอบเชยอะค่ะคือมีเส้นใบ3เส้น ตั้งแต่โคนใบจนจรดปลายใบเลยนะคะอันนี้คือลักษณะของเขืองหรือยั้ง แล้วก็ แต่จริงๆถ้าระบุชื่อวงแค่เนี้ย ถ้าดูในงานวิจัยอ่ะ มันจะเป็นหัวยาข้าวเย็นเหนือของจีน มันจะต้องมีชื่อย่อยไปกว่านี้อีกเดี๋ยวจะเอางานวิจัยมาให้ได้ดูกันนะคะ อ่ะเรามาดูซิว่าทางภาคเหนือ ใช้ไม้หน้าตาแบบเนี้ยที่เรียกว่าหัวยาข้าวเย็นน่ะเอามาทำอะไรบ้างหมอพื้นบ้านจังหวัดสุโขทัยนะคะใช้หัวใต้ดิน เป็นยาร่วมในยาต้มทุกชนิดสำคัญไหมอ่ะอยู่ในเป็นยาร่วมในยาต้มทุกชนิดเลยนะคะตำรับยาไทยหัวใต้ดิน มีรสหวานเอียน เบื่อ แก้น้ำเหลืองเสียฆ่าเชื้อหนอง น้ำต้มทั้งต้นมีฤทธิ์ต้านการเจริญ ของเชื้อแบคทีเรียและเชื้อไวรัส ที่ทำให้เกิด เริมในหลอดทดลองและรักษาโรคเรื้อนกวางในคนได้ ทำไมเราถึงโฟกัสเรื่องนี้ คงได้ยินข่าวกันแล้วนะคะว่าฝีดาษลิง กำลังจะเข้าไม่เข้าแหล่แต่ดูจากสภาพการแล้ว มันคงระบาดแน่ เพราะฉะนั้น ในตำรับยาสำหรับกินน่ะ ไม่น่าจะพลาดที่จะต้องเข้าหัวยาข้าวเย็น มันก็เลยจำเป็นที่จะต้องลองค้นคว้าเป็นเบื้องต้นดูนะคะอันนี้ในส่วนของยากินนะ แต่ส่วนของยาทาเดี๋ยวเราจะพาทำ สบู่สมุนไพรสำหรับ ปอก ดูนะคะเดี๋ยว รอดูอีกนิดนึงนะเราลองมาอ่านงานวิจัยชิ้นนี้นะคะซึ่งถือว่าน่าสนใจมากแล้วก็ แยกแยะชนิดของหัวยาข้าวเย็นออกมาเป็นหลายชนิดเลย เป็นงานวิจัยเรื่องการขยายพันธุ์หัวข้าวเย็น ชื่อเดียวกับหนังสือสมุนไพรพื้นบ้านล้านนานะคะ ชื่อวิทย์เหมือนกัน ด้วยการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อคือสมุนไพรอะไรที่ใช้ปริมาณมากและเสี่ยงว่าจะสูญพันธุ์ เขาก็จะพยายามลองเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อดูอันนี้เป็นการทำงานร่วมกันระหว่างภาควิชาเทคโนโลยีการเกษตรคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ กับภาควิชาแพทย์แผนไทยประยุกต์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์อีกเหมือนกัน อันนี้เขาก็จะบอกความสำคัญของหัวยาข้าวเย็นนะคะว่าเป็นพืชสมุนไพรที่นิยมมาใช้ร่วมกันเขาบอกว่าหัวยาข้าวเย็นเนี่ยชนิดเนี้ยชนิดที่เรียกอันเนี้ย เป็นพืชสมุนไพรที่นิยมนำมาใช้ร่วมกับหัวยาข้าวเย็นอีก4ชนิด ก็แสดงว่าหัวยาข้าวเย็นน่ะ ที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบันน่ะมีอย่างน้อย5ชนิด เพื่อใช้รักษาโรคมะเร็งโรคเอดส์เลือดเป็นพิษและน้ำเหลืองเสีย จากความต้องการใช้ที่มีมากจึงศึกษาวิธีการขยายพันธุ์ด้วยการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ นะคะมันก็เลยเกิดงานวิจัยชิ้นนี้ขึ้นมา เข้าไปหาอ่านรายละเอียดกันได้นะคะ เราคงไม่ได้ลงไปพูดถึงรายละเอียดเพียงแต่เราอยากที่จะ เอามาชี้ให้เห็นว่า ในส่วนของนักวิจัยหรือคนที่รวบรวมพันธุ์พืชแล้วเอามาต่อยอดเป็นงานวิจัยเพื่อที่จะขยายพันธุ์พืชเนี่ย เขาระบุว่าหัวยาข้าวเย็นน่ะที่เขาเอามา จากการศึกษาการใช้ทั่วๆไปเนี่ย มันมีถึง4ชนิดด้วยกัน อันนี้มาดูซิว่าไอ้ตัวหลักของเขาที่พูดถึงเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงเสียดายไม่มีรูปตอนที่โตเต็มที่ซึ่งจริงๆสำคัญมากนะ เพราะว่าอย่างน้อยเอามาแยกแยะว่า มันเป็นตัวไหนกันแน่ซึ่ง เราว่ามันยังเต็มไปด้วยข้อถกเถียงเนาะ เดี๋ยวนะคะ ย้อนกลับขึ้นไปดูนิดนึงเรา จะหาชื่อวิทย์ที่เขาแยกอีก4ชนิดที่เหลือว่าเขาเอาไปใช้กับอะไร ในส่วนของหมดดำนะคะ หัวข้าวเย็นเนี่ย เขาว่าอยู่ในวงของอันนี้เนาะเราขอไม่อ่านชื่อภาษาอังกฤษเนาะเรากลัวออกเสียงผิดเป็นไม้เถาเลื้อยมีลำต้นใต้ดินสะสมอาหารเป็นเง่าก็คือไรโซมเนี่ย พบบริเวณป่าเขาป่าดงดิบป่าเบญจพรรณและป่าโป่งทุกภาค ส่วนมากที่ทางภาคเหนือจึงถูกเรียกว่าข้าวเย็นเหนือหรือมีชื่อเรียกอื่นตามภาษาท้องถิ่นหลายชื่อ เราว่าชื่อท้องถิ่นพวกนี้มันจะเพี้ยนแล้ว ข้าวเย็นโคกแดนค้อนกระแตเนี่ยมันจะอยู่อีกวงหนึ่งไม่ใช่วงนี้แน่นอน ยาหัวข้อเนี่ยเป็นไปได้ที่จะเป็นวงนี้นะคะ หัวยาจีนปักเหนืออันนี้ใต้เลือดเรียกนะ ส่วนเง่าของตัวนี้นะ เง่าของตัวนี้นะคะ นิยมใช้ร่วมกับหัวข้าวเย็นอีก4ชนิด คือตัวนี้ นะคะตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3และตัวที่4ตัวแรกสุดเลยเนี่ย อันนี้คือหัวยา ข้าวเย็นโคกหรือค้อนกระแต นะคะเดี๋ยวเราจะแยกไปทีละอัน2ตัวเนี่ย มีการเอาเรียกเป็นข้าวเย็นเหนือข้าวเย็นใต้2ตัวนี้เป็นพืชวงกลอยแล้วนะคะ เนี่ย อันนี้เป็นพืชวงกลอยละเดี๋ยวที่เรามีตัวอย่างจะมี2ตัวนี้กับมีตัวนี้นะคะ และไอตัวสุดท้ายเนี่ย อันนี้จะอยู่วงเดียวกันกับ ตัวนี้ นะคะเป็นพวกกลุ่มเขืองกลุ่มยั้งซึ่งเราต้องบอกตามตรงเลยว่า พืชกลุ่มเนี้ย ตัวเราเองอะ เราแยกไม่ออกเพราะมันมีความคล้ายกันมากแต่เราเชื่อว่าเดี๋ยวมีผู้รู้มาไขข้อข้องใจให้เรา ในคอมเมนต์แน่นอนนะคะเราเชื่อว่ามีเดี๋ยวคงมีคนมาขยายความ เพราะว่า เราแยกไม่ออกจริง นะคะ อันนี้เขาบอกว่า หัวยาข้าวเย็นตัวเนี้ย ผสมกับหัวยาข้าวเย็นอีก4ชนิด เพื่อเอามาใช้รักษาโรคมะเร็งเอดส์เลือดเป็นพิษและน้ำเหลืองเสีย และจากการความต้องการใช้ที่มีมากขึ้นแต่การขยายพันธุ์หรือเพิ่มจำนวนต้นให้ได้ปริมาณมากนั้นค่อนข้างต้องใช้เวลานาน นี่แหละเรื่องของเรื่องก็คือสมุนไพรอะไรก็แล้วแต่ ที่ใช้รากหรือใช้หัว โอกาสของการสูญพันธุ์หรือการลดน้อยลงในธรรมชาติเนี่ย มันมีแน่นอนนะคะไม่ว่าจะเป็นหนอนไตอยากสาวร้อยผัวหรืออะไรก็ช่าง ที่เลือกใช้ที่ต้องใช้ส่วนหัวของพืชหรือส่วนรากของพืชหรือส่วนเหง้าของพืชเนี่ย โดยเฉพาะพืชอย่างชนิดพวกเนี้ยที่เขาใช้เวลากว่าที่จะสะสมเป็นเหง้าที่พร้อมใช้หรือมีสรรพคุณทางยาเนี่ยมันใช้เวลาพอสมควร นะคะ ก็จะไม่ทันการ คือต่อไปมันก็จะขาดแคลน เพราะอย่างที่เราได้รู้ละตอนนี้ว่าเอาเข้ายาแทบจะทุกตำรับเลยแล้วมันจะเอาอะไรมาทันใช้แถมเป็นยาหัวหน้ายาประธานด้วยนะคะ และทีนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูเท่าที่เรามีตัวอย่างนะคะ อย่างที่บอกว่าเรามีตัวที่1ตัวนี้ ตัวที่2ตัวนี้ แล้วมีตัวที่3ตัวนี้นะคะ ว่าหน้าตาเขาเป็นยังไง